โดยห้องสหกรณ์โรงเรียนของเรา มีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิด ตามความเหมาะสมของนักเรียนค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์จากเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านของแรกค่ะ นั่นก็คือน้ำอัญชันมะนาวนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑามาศบุญเสริม เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านของแรกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริยาจสุบรรณเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองแรดค่ะ
พวกเราสองคนเป็นนักเรียนน้อยหัวใจพอเพียงค่ะ
เป็นนักสหกรณ์น้อยหัวใจพอเพียง ทุกคนไปดูผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองแรด ขายในสหกรณ์กันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ โดยเราได้ลงมือทำจริง เช่น การคำนวณคิดต้นทุนกำไร การจัดซื้อสินค้า และการทำบัญชี เราซื่อสัตย์กับลูกค้าและรับผิดชอบในหน้าที่ของเรา เราเลือกขายสินค้าที่จำเป็น เช่น ขนมอุปกรณ์การเรียนที่เหมาะสมกับนักเรียน และไม่ฟุ่มเฟือย เรามีการจัดทำบัญชีทุกวันทุกๆเดือน ฝึกวางแผนรับมือปัญหา เช่น สินค้าเหลือหรือยอดขายลดลงค่ะ วันนี้หนูขอนำเสนอ การคิดคำนวณต้นทุนกำไร น้ำอัญชันมะนาวที่นักเรียนโรงเรียนบ้านของแรกช่วยกันทำค่ะ และเราได้ลงถ่ายในห้องสหกรณ์ด้วยนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำอัญชันมะนาว เราจะคำนวณที่ประมาณ ห้าสิบ ขวดค่ะ ดอกอัญชันสด สองร้อยห้าสิบ กรัมประมาณ สองร้อยห้าสิบ ดอกค่ะ ประมาณ ห้าสิบ บาท แต่เราสามารถเอาดอกอัญชันจากสวนสมุนไพรเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายได้ค่ะ น้ำมะนาวคั้นสด ห้าร้อย มิลลิลิตร ประมาณ แปดสิบ บาท แต่ในโรงเรียนของเราก็มีต้นมะนาว เราก็สามารถเก็บมาเพื่อทำน้ำอัญชันมะนาวได้ เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายได้อีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม หกสิบ บาท เกลือเล็กน้อย หนึ่งช้อนชา สอง บาท ขวดพลาสติกแพ็ค หนึ่งร้อย มิลลิลิตร พร้อมฝา ห้าสิบ ขวด หนึ่งร้อย บาท ค่าน้ำค่าแก๊สรวมกัน ยี่สิบ บาท ต้นทุนทั้งหมดรวมกัน สามร้อยสิบสอง บาทค่ะ
เรา ตั้งราคาขายที่ขวดละ สิบ บาทประมาณ ห้าสิบ ขวด เราจะได้รับเงินคือ ห้าร้อย บาท กำไรที่พวกหนูจะได้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ถึงแม้จะไม่มาก แต่พวกหนูก็มีความสุขและดีใจ เพราะพวกหนูได้ลงมือทำจริง และได้รู้ต้นทุนกำไรและได้คิด พวกหนูยังได้ และสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และสร้างเป็นอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
สหกรณ์โรงเรียนช่วยให้หนูได้ฝึกการตั้งราคาขาย คิดกำไรขาดทุน สร้างรายได้และต่อยอดเป็นทุนการศึกษารวมถึงกิจกรรมเพื่อสังคม เช่น กิจกรรมธนาคารขยะ หนูได้ฝึกทำงานเป็นทีม รู้จักแบ่งปัน ทำให้เกิดความสามัคคีขึ้นค่ะ หนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่คอย support คลิปสร้างสรรค์ของหนูนะคะ หนูฝากติดตามทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจโรงเรียนบ้านคลองแรดด้วยนะคะ และ TikTok บ้านคลองแรดสกูลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ